หิวหิวหิว อืมแม่ก็ง่วง ลูกก็หิวอุ้ย อุ้ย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  อืมอืมอืม แย่งกันกิน แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน วนตีนถีบ วน เฮ้ย เฮ้ย แน่ แซ่บใหญ่เลย แซ่บใหญ่เลย นี่ เว้ยเว้ยแต่ละตัว จังหวะหิว หิวหิวหิว อุ้ยดูดู หิวมาก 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 เฮ้ย แม่ก็ง่วงนอน จะแย่งกันแล้วนะนี่ จะแย่งกันแล้ว หืมหืม หืม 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 คนละหัว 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 คนละเต้า เฮ้ย อืม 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 เอา มุดหาอยู่เต้าเดียวกันนั่นแหละ อืม อืม อ้าว ไหน ไหนดูซิกินกันยังไง โอ้โห ดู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  ดู ถ้ากิน ถ้ากิน ดู อืม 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 นี่ อืม คนละเต้า คนละเต้า แบ่งกัน แบ่งกัน